ถึงน้องๆ นักศึกษาหอพักทุกคน ก่อนอื่นเลย พี่ๆ เจ้าหน้าที่และทางมหาวิทยาลัยต้องขอขอบคุณสำหรับเสียงสะท้อนและความคิดเห็นของน้องๆ เกี่ยวกับสภาพเป็นอยู่ของหอพักนะคะ เราได้อ่านและรับทราบถึงความกังวลใจในทุกๆ ประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพห้องพัก อุปกรณ์ที่ชำรุด หรือเครื่องปรับอากาศที่เก่า อยากให้น้องๆ ทุกคนสบายใจได้ว่า ทางมหาวิทยาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้เลยค่ะ เราเข้าใจดีว่าสภาพแวดล้อมที่ดีเป็นสิ่งสำคัญต่อการเรียนและการใช้ชีวิต ขณะนี้เราได้เริ่มทยอยดำเนินการซ่อมแซมและปรับปรุงส่วนต่างๆ ของหอพักอย่างเร่งด่วน ซึ่งมีบางส่วนได้ปรับปรุงแก้ไขเสร็จไปแล้ว เช่น การล้างทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศในหลายๆ ห้อง การซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ และการแก้ไขระบบไฟในจุดที่พบปัญหา แน่นอนว่าอาจจะยังมีอีกหลายส่วนที่ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น แต่ขอให้น้องๆ มั่นใจได้ว่าเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อมอบสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตในหอพักที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ หากพบเจอปัญหาเร่งด่วนเพิ่มเติม สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานหอพัก เพื่อที่เราจะได้เข้าไปดูแลได้ทันทีนะคะ ขอบคุณสำหรับความเข้าใจ และหวังว่าน้องๆ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเร็วๆ นี้ค่ะ